จากนี้ไปจะเป็นการแถลง เปิดตัวสถาบันปฏิรูปประเทศไทยนะครับซึ่งเมื่อเช้า ตั้งแต่ 10 โมงเช้ากันเนี่ยเรามีการประชุมคณะกรรมการ แล้วก็หลายท่านก็ ทานข้าวเสร็จก็กลับบ้านไปก็มีนะครับ กรรมการหลายท่านก็ยังนั่งอยู่ที่นี่นะครับเพื่อจะร่วมแถลงและก็ พูดถึงทิศทางการทำงานของ สถาบันปฏิรูปประเทศไทยนะครับหรือสปท.หลังจากแถลงเสร็จ ก็ใช้เวลาไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างมากเนี่ยนะครับก็จะ มีการแจก press release ให้นักข่าวด้วยนะครับ ได้กันยังครับบอยแจกเลยนะฮะ แถลงข่าวเสร็จก็จะเป็นการเสวนาซึ่ง ถือว่าเป็นครั้งที่หนึ่งแล้วกันนะครับในหัวข้อ แนวทางปฏิรูปประเทศไทย แนวทางรัฐธรรมนูญนะครับซึ่ง เป็นกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมทางวิชาการนะครับที่สถาบันจะจัดต่อเนื่อง เป็นประเด็นประเด็นไปแล้วก็ทุกครั้งที่จัดก็จะมีการสรุป ทำเป็นข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นต่อ สภาปฏิรูปแห่งชาติเป็นระยะระยะนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะ เรียนเชิญท่านอาจารย์สังสิทธิ์ พิริยะรังสรรค์นะครับซึ่งเป็นประธาน สถาบันปฏิรูปประเทศไทยหรือสปท.ต้องเรียนก่อนนะครับกรรมการเราหลายท่านเนี่ยดูรายชื่อแล้วเนี่ย เป็นสปช.นี่เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องเรียนว่าไม่ได้ตั้งตอนที่เขาเป็นสปช.เชิญไว้ก่อนจะได้รับเลือกเป็นสปช.นะครับแต่เผอิญว่าเมื่อได้รับเลือกก็ไม่เป็นไรครับก็วันนี้ก็ออกแบบการทำงานร่วมกันนะครับขออนุญาตเชิญท่านอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์นะครับ นำแถลงข่าวเลยครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ ท่านอาจารย์ มิตรทั้งหลาย และสื่อมวลชน ในขณะนี้เนี่ยได้เกิด กระแสความ เรียกร้องต้องการที่จะเห็นการปฏิรูปประเทศไทยเกิดขึ้นอย่าง กว้างขวางนะครับ การปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของ คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องของสปช.แต่เพียงกลุ่มเดียวนะแต่เป็นเรื่องของประชาชนทั้งประเทศจะต้องช่วยกัน ออกแรงในการทำให้เกิดแรงเหวี่ยงของ การปฏิรูปในวันนี้เนี่ยนะครับ เรามีความพยายามที่จะปฏิรูปกันมาในระยะใกล้ๆก็หลายครั้งนะครับทั้งปี 2540 2550 จนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย จึงเป็นเวที หรือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ ของภาคประชาสังคมที่จะเข้ามาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการที่จะปฏิรูปประชาธิปไตยทางการเมือง ประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจ และประชาธิปไตยทางสังคมและวัฒนธรรมร่วมกัน การเปลี่ยนแปลงประเทศให้เกิดความ ทันสมัยยิ่งขึ้นนี่นะครับ ที่สำคัญที่สุดเนี่ย การปฏิรูป
ว่าไงพี่
ต้องทำให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์มากขึ้น
ปิดอะไรกัน
การปฏิรูปที่แท้จริงเนี่ยต้องทำให้ประชาชนมีอำนาจมากขึ้น เพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่ พวกเรา สถาบันปฏิรูปประเทศไทยนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าสปท.เนี่ย ก็ต้องการทำหน้าที่ตรงนี้นี่นะครับก็คือการที่จะทำให้การปฏิรูป ดอกผลต่างๆเนี่ยตกกับคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ รวมทั้งทำให้ ภาคประชาสังคมของประเทศเนี่ยมีอำนาจในการที่จะ ตรวจสอบ และเข้าถึงข่าวสารข้อมูลต่างๆมากขึ้น เจตนารมณ์ของการก่อตั้ง สถาบันปฏิรูปประเทศไทย ก็เพื่อที่จะทำให้องค์กรอันนี้เนี่ยซึ่งเป็นองค์กรทางด้าน สังคมเป็นองค์กรทางด้านวิชาการทำงานเชื่อมต่อกับ เครือข่ายภาคประชาสังคม ทั้งประเทศแล้วก็ เปิดพื้นที่เปิดเวทีสาธารณะต่างๆให้แก่ภาคประชาสังคมได้สามารถสะท้อนความเห็นเหล่านี้เนี่ยนะครับ ไปถึงสปช. สปท.กับสปช.จะทำงานร่วมกัน สปท.จะให้การสนับสนุนการปฏิรูปของสปช.อย่างเต็มที่ แต่ไม่ได้มีความหมายว่าสิ่งที่สปช.กับสปท.คิดเนี่ย ต้องเหมือนกัน อะไรที่เราพบความเห็นต่างๆของภาคประชาสังคมแล้วก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับการปฏิรูปเราก็จะนำความเห็นที่เพิ่มเติมเหล่านั้น ส่งผ่านให้กับสปช.นะครับ เพราะฉะนั้น สปท.เนี่ยจึงเป็นการพัฒนา ของภาคประชาสังคมแล้วก็จะเป็นการสร้างนวัตกรรมทางการเมืองนะครับเพื่อทำให้สังคมของประเทศไทยสู่สังคมธรรมาธิปไตยได้อย่างแท้จริง จุดมุ่งหมายของสถาบันก็เพื่อสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมความร่วมมือกับเครือข่ายภาคประชาสังคมทุกภาคส่วนทั้งประเทศนะครับเพื่อที่จะทำให้ ภาคประชาชนมีความเข้มแข็ง แล้วก็ให้ภาคประชาชนเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศไทย นอกจากนี้ สปท.จะทำหน้าที่ตรวจสอบติดตามและผลักดันนโยบายสาธารณะต่างๆของรัฐบาลเพื่อที่จะทำให้การบริหารงานราชการแผ่นดินของรัฐบาลมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลตามหลักของการบริหารจัดการบ้านเมืองที่เรียกว่าหลักธรรมาภิบาล นอกจากนี้สปท.ก็จะทำหน้าที่รณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ขับเคลื่อนให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน ในเรื่องของการเคลื่อนไหวการเรียกร้องต้องการที่จะปฏิรูปของภาคประชาชน รวมทั้ง สถาบันปฏิรูปประเทศไทยก็จะทำหน้าที่ในการ ให้คำปรึกษา มีการจัดอบรม ให้บริการทางวิชาการ รวมทั้งจัดการประชุมทางวิชาการต่างๆเพื่อที่จะนำความรู้เหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไทย รวมทั้งเราจะให้การสนับสนุน การทำงานของภาคประชาชนในการที่จะ ระดมความคิดเห็นต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่สปช.เราเชื่อมั่นว่า ความรู้ใหม่ ความคิดใหม่ นวัตกรรมใหม่ที่จะเกิดจากการศึกษาการค้นคว้าวิจัยเป็นอำนาจที่สำคัญที่สุดของสังคมไทยในปัจจุบัน เราเชื่อว่าอำนาจของความรู้จะเป็นอำนาจที่ทำให้ประชาธิปไตยที่จะเดินไปข้างหน้าจะเป็นประโยชน์ให้แก่คนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ได้ สิ่งที่สปท.หรือสถาบันปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย จะพยายามทำก็คือ เราจะเป็นสภากระจกเงาให้แก่สปช.แล้วก็จะช่วยระดมความคิดเห็นต่างๆของภาคประชาสังคมจากทุกภาคส่วน เพื่อให้สปช.ได้สามารถที่จะ ทำงานให้เป็นประโยชน์กับประเทศได้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งเราจะคอยติดตามตรวจสอบกระบวนการทำงานต่างๆของ กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ และก็กรรมาธิการชุดต่างๆเพื่อที่จะทำให้การปฏิรูปเดินหน้าได้เป็นอย่างดีรวมทั้งเราจะคอยติดตาม กระบวนการออกกฎหมายลูกต่างๆที่จะเป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรืออาจจะให้ข้อแนะนำต่างๆเมื่อเห็นว่ามีกฎหมายฉบับใดก็ตามเนี่ยที่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในระยะยาว เมื่อ การ ปฏิรูปเริ่มต้นแล้วเนี่ย สถาบันแห่งนี้ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะครับแล้วก็จะพยายามที่จะผลักดันแล้วก็ทำให้โมเมนตัมของ การปฏิรูปประเทศไทยในปีนี้เนี่ยได้สามารถเหวี่ยงออกไปเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงเราเชื่อมั่นว่า ความคิดจิตใจใหม่ๆ ตลอดจนสำนึกใหม่ๆที่เป็นทางเลือกใหม่ๆของประเทศไทยจะเกิดขึ้นจากการปฏิรูป ในวันนี้นะครับหลังจากที่การปฏิรูปในปี 2540 และก็การปฏิรูปในปี 2550 ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีจุดอ่อนต่างๆเป็นจำนวนมาก สถาบันปฏิรูปประเทศไทยจะพยายามช่วยเสริม จุดอ่อนต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นประสบการณ์ที่เราได้เห็นจากความไม่ประสบความสำเร็จในการปฏิรูป2ครั้งที่ผ่านมา สิ่งที่สถาบันปฏิรูปประเทศไทยใคร่ขอฝากเสนอต่อสปช.และคสช.ก็คือประการแรก เราอยากจะเห็นการปฏิรูปประเทศไทยเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็อยากจะเห็นการปฏิรูปเที่ยวนี้เนี่ย เป็นการดำเนินงานที่มีความยั่งยืน มีการระดมความคิด ความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนของสังคมที่เป็นรูปธรรมที่มากที่สุดเราอยากจะเห็นภาคประชาชนมีส่วนร่วมกับการปฏิรูปในครั้งนี้ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพของการปฏิรูปให้มากที่สุดเราหวังว่าการปฏิรูปจะไม่ถูกจำกัดอยู่ในห้องแคบๆโดยคนไม่กี่ร้อยคน ประการที่สอง เราพบว่าในขณะนี้เนี่ยได้มีกลุ่มพลังต่างๆมีความตื่นตัวและก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยมาก สิ่งที่เราใคร่เรียกร้องต่อคสช.และสปช.ก็คือ อย่าปิดกั้นกิจกรรมดังกล่าวแล้วก็ต้องพยายามแยกแยะกิจกรรมดังกล่าวออกจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลกลุ่มที่เป็นคลื่นใต้น้ำ เราเห็นว่าคสช.และสปช.เนี่ยต้องแยกระหว่างกลุ่มภาคประชาชนที่มีความต้องการที่จะปฏิรูปประเทศไทยกับกลุ่มที่ต้องการต่อต้านรัฐบาล แล้วก็ประการสุดท้ายสิ่งที่สถาบันปฏิรูปประเทศไทย ใคร่ขอเสนอต่อคสช.ก็คือ การปฏิรูปไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ด้วยระยะเวลา สั้นๆหรือว่าเพียง1ปี การปฏิรูปเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลายาวนานต้องใช้เวลาหลายปีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะฝากให้แก่คสช.แล้วก็สปช.ก็คือการกำหนดกลไกหรือองค์กร ของภาครัฐ ที่จะทำหน้าที่ผลักดันการปฏิรูปในระยะยาวให้เกิดขึ้นได้ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับที่ต้องตั้งเป็นสถาบันเนี่ยนะครับ เพราะเราอยากจะให้ มีลักษณะที่เป็นที่น่าเชื่อถือแล้วก็ทำระยะยาวนะครับสถาบันนี้ก็ไม่ได้เป็นของมหาวิทยาลัยรังสิตโดยตรงนะครับแต่ได้รับความสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นด้านหลักแล้วก็เป็นผู้เริ่มต้นแล้วก็มีคนจากมหาวิทยาลัยรังสิตมาร่วมด้วยจำนวนมากพอสมควรแต่ว่าเป็นสถาบันที่ร่วมมือกับภาคประชาชนนะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าอาจจะเป็น ภาคประชาชนภาคนักวิชาการภาคนักพัฒนาเอกชนต่างๆเนี่ยร่วมมือกันรวมทั้งผู้นำชุมชนด้วยนะครับ สถาบันนี้ก็คงไม่ใช่ทำงานวิจัยและเผยแพร่อย่างเดียวนะครับเพราะเรา ติดตามเรื่องปัญหาการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยมายาวนานเนี่ยครับถ้าเราดูรายชื่อเนี่ยเห็นได้ว่าคนที่เป็นกรรมการที่ปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยก็ สู้เรื่องการปฏิรูปมา 40 กว่าปีแล้วนะตั้งแต่สมัย 14 ตุลานะครับสมัยนั้นอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าปฏิรูปมากนักแต่ก็เริ่มใช้นะฮะตอน 14 ตุลาก็พูดเรื่องปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปอะไรต่างๆเยอะนะครับแต่ว่าเราก็ ไม่สามารถปฏิรูปได้นะครับนะผมยังพูดว่าถ้าเราปฏิรูปตั้งแต่ 41 ปีที่แล้วป่านนี้เราคงไปไกลกว่านี้นะฮะสมัยก่อนเรายังไม่ล้าหลังสิงคโปร์หรือฮ่องกงมากขนาดนี้นะครับเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วแต่ตอนนี้มันล้าหลังมากขึ้นนะครับ ด้วยความเข้าใจปัญหานี้เนี่ยนะฮะเราก็พยายามจะ มองในแง่ว่าการปฏิรูปเนี่ยต้องเข้าใจปัญหาเชิงโครงสร้างเชิงระบบนะครับเราต้องให้เข้าใจชัดเจนว่าการปฏิรูปนี้นะไม่ใช่การซ่อมแซมไม่ใช่ปฏิสังขรณ์นะเป็นการปฏิรูปโครงสร้างครั้งใหญ่เพื่อประโยชน์ของประชาชนนะครับทำอย่างไรจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยมีประสิทธิภาพเพื่อส่วนรวมมีความโปร่งใสนะมีประชาธิปไตย ทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมนะครับไม่ใช่แค่เลือกตั้งประชาธิปไตยแค่2 นาทีอะไรต่างไม่ใช่นะฮะหมายว่าประชาชนต้องมีสิทธิในการปกครองตนเองนะ ถึงแม้ว่าจะผ่านระบบผู้แทนก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันต้องมีสิทธิในการปกครองตนเองแล้วก็สิทธิทางเศรษฐกิจทางสังคมนะได้รับ การกระจายทรัพย์สิน รายได้ที่เป็นธรรมนะมีการศึกษาที่เป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะถ้าบอกว่าเราต่างจากสถาบันอื่นอย่างไรนะครับก็คือว่าเราเป็นสถาบันที่อิงประชาชน เป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีความก้าวหน้าในแง่ว่าต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อความเป็นธรรมนะฮะเพื่อ ประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่สถาบันเพื่อ แค่ส่งเสริมระบบทุนนิยมให้อยู่ต่อได้อย่างดีอะไรต่างๆนี่ไม่ใช่นะครับอันนี้เราก็จะแตกต่างนะครับแล้วเราก็จะ ไม่ได้มอง วิชาการแบบพิมพ์งานออกมาจัดสัมมนาเฉยๆนะครับเรามองวิชาการว่าคือการแสวงหา สัจธรรมแสวงหาความจริงในสังคมแสวงหาการเปลี่ยนแปลงเพื่อสังคมที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นการเข้าไปมีส่วนร่วมกับประชาชนเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญนะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาการที่แท้จริงนะครับไม่ใช่วิชาการแบบลอยๆนะฮะเพราะนั้นก็ อันนี้ก็อาจจะเป็นการตั้งความคาดหมายแบบอุดมคตินะครับแต่เราก็จะพยายามทำนะครับแล้วเราก็จะพยายาม รวบรวมคนมาที่มีความคิด เข้าใจปัญหานะครับแล้วก็การเสนอแนะของเราเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะเสนอแนะแล้ว ให้รัฐบาลหรือว่าใครต่อใครทำอย่างเดียวนะครับผมคิดว่าการเสนอแนะต่อประชาชนให้การศึกษาประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า การปฏิรูปที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในประเทศอื่นๆนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าประชาชนเขามีการศึกษา มีการจัดตั้งองค์กร มีความตื่นตัว มีความก้าวหน้า มีองค์ความรู้ต่างๆนะจึงสามารถปฏิรูปได้อย่างแท้จริงนะครับ ถ้าเราขาดองค์ความรู้หรือรู้แบบกระท่อนกระแท่นนะรู้เพียงบางส่วน แล้วก็มันก็จะแค่ซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆแล้วก็มันไม่ได้นำไปสู่การปฏิรูปที่แท้จริง แล้วก็ทำให้คำนี้มันเสียของนะฮะคือคำ ภาษาดีๆเนี่ยบางทีพอมาใช้นานๆแล้วมันเสียของนะครับ เหมือนกับปฏิรูปการศึกษาเนี่ยนะครับนะพูดมา10 กว่าปีแล้วมันทำให้ถูกเสียของนะฮะคนนี่เบื่อเลยนะแล้วพอ พูดเรื่องปฏิรูปการศึกษาเนี่ยคนเบื่อเลยรู้สึกว่ามันจะมาทำอะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคือปฏิรูปจากข้างบนลงล่างเนี่ย มันล้มเหลวมาตลอดนะครับ ต้องพยายามทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจนะว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนจะต้องร่วมมือช่วยเหลือกันอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เมื่อเช้าเราก็พูดกัน 2-3 ปัญหาใหญ่ๆนะครับ เราก็พยายามจะจับปัญหาใหญ่ๆ ให้คนเข้าใจแบบเชื่อมโยงนะครับ เช่นปัญหาคอร์รัปชันนะว่าเป็น รากเหง้าของปัญหาต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ ปัญหาการรวมศูนย์อำนาจมากเกินไปนะครับของระบบราชการนะรวมทั้งระบบทหารด้วยวิธีคิดแบบทหารเนี่ยนะแม้ว่าจะมีเจตนาที่ดีพอสมควรสำหรับบางคนที่เขาพูดมาเนี่ยแต่ว่า มัน การก็มีข้อจำกัดนะในการเข้าใจปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมที่เป็นจริงในโลกยุคปัจจุบันนะซึ่งมันต้องกระจายอำนาจกระจายทรัพยากรกระจายความรับผิดชอบนะต้องพัฒนา อย่างยั่งยืนอย่างเป็นธรรมอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต้องพยายาม ศึกษาค้นคว้านะครับแล้วเมื่อเช้าก็มีการพูดกันอาจารย์หมอวิชัยก็พูดดีมากเลยว่าประเทศอื่นเนี่ยมันจะศึกษาค้นคว้าปัญหาของประเทศตัวเองเนี่ยอย่างจริงจังแล้วก็มองระยะยาวนะประเทศเราเนี่ยมักจะสั่งเข้ามานะเราสั่งเข้ามาความคิด แบบพัฒนาแบบอเมริกันแบบญี่ปุ่นนะครับหรือพวกฝ่ายซ้ายก็เอาความคิดแบบจีนอะไรเข้ามาเนี่ยนะแต่ว่าไม่ได้วิเคราะห์สังคมไทยอย่างแท้จริงว่าสังคมไทยควรจะเป็นอย่างไรต่อไปใน 10-20 ปีข้างหน้านะนี่คือสิ่งที่เรา พยายามจะทำกันนะครับขอบคุณฮะ
วัตถุประสงค์ของ การจัดแถลงข่าวนี้ก็เพื่อที่จะ เป็นการระดมเงินทุนเพื่อนำไปช่วยเหลือสนับสนุนการควบคุมโรคอีโบลา ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโรคอีโบลากำลังระบาดอย่างหนักในแอฟริกาตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาธารณรัฐกินี สาธารณรัฐเซราลีโอน และสาธารณรัฐไลบีเรีย ระบบการแพทย์และสาธารณสุขล้มเหลว แม่และเด็กขาดอาหารขาดวัคซีน และเสียชีวิตจากโรคอื่นๆด้วย เช่นมาลาเรีย ปอดอักเสบ ขาดแคลนอาหารเป็นต้น ส่งผลให้นานาประเทศต่างเห็นพ้องร่วมกันว่า จะต้องรีบหยุดการระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาในพื้นที่แอฟริกาตะวันตกให้เร็วที่สุด แทนที่จะเป็นเน้นการตั้งรับ เนื่องจากโรคอีโบลาเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง และสันติภาพของนานาประเทศ ปัจจัยสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนการดำเนินการดังกล่าว ได้แก่การระดมทุน โดยสหพันธ์สภากาชาดได้ตั้งเป้าในการระดมทุนเพื่อนำไปช่วยเหลือประเทศที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาจำนวน 35 ล้านฟรังก์สวิส ซึ่งขณะนี้ระดมทุนได้แล้วประมาณ 40% โดยจะนำเงินที่ได้จากการบริจาคมอบให้กับสหพันธ์สภากาชาดนำไปดำเนินกิจกรรมในความให้ความช่วยเหลือเพื่อช่วยยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคอีโบลา สามารถบริจาคเงินสมทบได้ที่บัญชีพลังน้ำใจเพื่อหยุดยั้งอีโบลา ตามเลขบัญชีข้างหลังผมนะครับ ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2557 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.redcross.or.th หรือสายด่วน 1664 ครับ ขอบพระคุณครับ
อันนี้ก็เป็นบทบาทที่สภากาชาดและโรงพยาบาลจะร่วมมือกระทรวงที่จะทำเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แต่เราคงต้องระดมภาคส่วนอื่นเข้ามาช่วยเราด้วยนะครับ ก็คงจะให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับตัวโรคเองว่าเป็นอย่างไรนะครับ แนวทางในการที่จะป้องกันจะช่วยกันอย่างไรนะครับ การที่จะดูแลรักษาถ้าเกิดมีโรคเกิดขึ้นควรจะดำเนินการอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าถ้าช่วยกันมีความรู้ในเรื่องนี้ดี เราก็น่าจะหยุดโรคนี้ได้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นประเด็นซึ่งกำลังจะเริ่มดำเนินการนะครับ ประเด็นที่2ก็คือการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เองนะครับ ก็คงเหมือนกับโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์อื่นซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยเตรียมแล้ว โรงพยาบาลกระทรวงก็ดำเนินการแล้วในหลายแห่งนะครับ ให้มีความพร้อมนะครับ เราเองก็ได้มีคณะกรรมการที่จะดูแลเกี่ยวกับการดูแลโรคนี้โดยตรงนะครับ มีการจัดทำแผนงานเพื่อจะรองรับเรื่องของอีโบลานะครับ มีตั้งแต่การตรวจคัดกรองผู้ที่อยู่ในข่ายที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ การเตรียมการเรื่องของการตรวจรักษานะครับ การจัดเตรียมสถานที่ การจัดเตรียมอุปกรณ์ อันนี้ก็มีความสำคัญนะครับ อุปกรณ์นี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องปฏิบัติงานในเรื่องของการดูแลรักษา ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับ
ณขณะนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ นะครับผมได้กราบเรียนให้ท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ท่านเลขาธิการสภากาชาดไทยเมื่อคืนเมื่อ กลางคืนและเมื่อวานนะครับ ทราบว่าณขณะนี้เนี่ยคงไม่มีใครเก่งที่สุดในประเทศไทย นะครับทุกคนต้องร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราเริ่มทำไปแล้วนะครับก็คือเราเริ่มวางเครือข่าย จริงๆแล้วทางกระทรวงสาธารณสุขเป็น ตัวหลักนะครับองค์กรหลักในการวางเครือข่ายซึ่งตอนนี้ขณะนี้เนี่ยเราได้ รวบรวม ทั้งด้านห้องปฏิบัติการนะครับแล้วก็การเตรียมความพร้อมเรื่องของการอบรมแล้วก็การเตรียมความพร้อมในการรับคนไข้ต่างๆนะครับทั้งของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นทางมหิดลรามาทางศิริราช ร่วมกับทางจุฬาในขณะเดียวกันเนี่ยก็ จะสร้างเครือข่ายนะครับไปสู่ทางโรงพยาบาลที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงกลาโหมหรือกทม และกรมการแพทย์ต่างๆนะครับจุดนี้เป็นจุดสำคัญมาก สิ่งที่ขณะนี้ที่เราทำนะครับแล้วก็จะได้ทำการอบรมเรื่องการตรวจวิเคราะห์อะไรต่างๆนั้นเนี่ยเป็นผลจากการที่ทางศูนย์ เราได้ตรวจเชื้อนะครับที่มาจากสัตว์สู่คน ถึงแม้ว่าเชื้อต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะยังไม่ได้มาครบถ้วนทุกร้อยตัวที่เราเจอ แต่ว่า ทำให้เรามีความสามารถในการตรวจได้นะครับแล้วก็ความรู้ที่เราได้ตรงนี้เนี่ยก็จะ ทำการเผยแพร่นะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับห้องปฏิบัติการทั่วประเทศต่อไปนะครับ สิ่งที่อาจารย์ไมเคิลได้ กล่าวเมื่อเช้านะครับก็คืออีโบลายังไงก็ตาม น่าจะไป ทั่วทุกคนทุกแห่ง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่เตรียมความพร้อมไว้นะครับ โดยทำอะไรทุกอย่างเป็นเรื่องของฉุกเฉินไปหมดตรงนั้นเนี่ยจะ ที่อาจารย์ไมเคิลได้กล่าวไว้ก็คือถ้ามีสักรายเดียวเท่านั้นเองเนี่ยคงไม่มีใครขึ้นรถไฟฟ้า ไม่มีใครขึ้นรถประจำทาง เพราะว่าการติดต่อนั้นเนี่ยสามารถติดต่อได้คือ close contact ก็คือแค่สัมผัส ฉะนั้นอาจารย์ไมเคิลบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเราไม่มีการกอดไม่มีการจับมือให้ใช้ข้อศอก elbow bump กัน <laughs> อันนี้คือป้องกันการติดเชื้อนะครับการล้างมืออะไรต่างๆพวกนั้น นั้นเรื่องนี้คงเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็มีการควรจะต้องมีการอบรมทั้งด้านบุคลากรทางการสาธารณสุขซึ่งเป็นด่านแรกที่จะเสียชีวิตก่อน นะครับแล้วก็ครอบครัวของผู้ป่วย ผมคงเรียนให้ทราบนะครับรวมพลังปันน้ำใจนะครับแล้วก็ไม่มีใครเก่งกาจที่สุดในประเทศไทยทุกคนต้องทำงานร่วมมือกันนะครับภายใต้สภากาชาดและก็ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขครับ